เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็น วันอะไรวะ วันจันทร์วันอังคารวันอังคารแหละ ลืมวันละ นอนเพลินจนลืมวัน ก็จะมาเล่นแบบ เล่นโหมดค้นหาเฟ้นนะครับ ให้ดูเนาะ เพื่อแบบเป็นการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ ว่าควรแลกมาเล่นหรือเปล่า หรือไม่ควรแลกมาเล่นเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง ขอรับตังค์ก่อน ช่วงนี้รวย รับตังค์ก่อน โอ้ยแปดร้อยเอ็มพันห้า โอเคไป โหมดค้นหาเฟ้นนะครับ โหมดค้นหาเฟ้นก็ผมเล่นมารอบนี้ละ โอ้โห ที่บ้านเสียงดังมาก เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ เปลี่ยนแผนเป็น สี่สามสาม Attacker แล้วกันเนาะ เพราะว่า <coughs> เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรอ่ะ อืม สี่สามสาม Attacker แบบจะรีวิวทีละตัว ผมจะรีวิวซลาตันกับ ฮาแลนด์เป็นหลักนะ เอานักเตะตัวใหญ่ไปก่อนเลย เพราะว่าโอเว่นน่ะ มันก็เก่งอยู่แล้วแหละ แต่ก็ไม่ไม่ค่อยอยากรีวิวมันเท่าไหร่ ผมว่ามันก็เป็นตัวใช้งานตัวหนึ่ง แต่ว่า ผมมองว่ามันมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นน่ะ โอเค ซลาตันเนี่ยผมชอบอยู่สองอย่างนะครับ ลูกโหม่งกับความแข็ง ใครจะเอาแม่งลง จริงไหม แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเล่นเต็มที่นะ โอเค อือหือ จริงติดบล็อกอีกเหรอ ถ้าไม่ติดบล็อกอะมีสิทธิ์เข้านะครับตรงนี้ แล้วผมก็หาพี่แกก่อน พี่แกอยู่ไหนวะ ผมก็เห็นพี่แกอยู่นะ มันแต่มันโดนเบียดในประเด็นอะ ฮุยเซนวะ อือหือ ไม่มีคำว่าไซก้อยเลย ก็พยายามเล่นให้ดีๆนะครับ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ โหมดนี้ไม่ใช่ว่าไม่ตึงนะครับ มันก็ตึงนะ เพราะว่ามัน เอ้ย โดนแล้วผมอะ อุ้ย เกือบ ผมมั่วเองนะเนี่ย อ้าว โอ้โห ผมมั่วเองนะครับ มัน จะกดเคลียร์ก็กดเคลียร์ไม่ได้ เพราะว่านักเตะที่เราล็อกอ่ะ มันไปยืนเสียบกับฝั่งนู้นอยู่ แล้วก็ซึ่งเดี๋ยวมันจะฟาวนะ โอ้โห ซลาตันเป็นไง เนี่ยผมชอบลูกโหม่งมันนะ ลูกโหม่งกับความแข็งแรงมันแบบเนี้ย ผมก็ชอบเลยนะ ต่อให้โหมดค้นหาเฟ้นน่ะ มันจะอัพมั่วนะ แต่ว่าผมมองว่ามันคือโหมด head to head ก็คือโหมดที่เล่นด้วยมือนะครับ เล่นด้วยมือตัวเองเนาะ มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถึงจะอัพมั่วไปก็เหอะ แต่มันก็ดีอยู่ เพราะว่ามันไม่ใช่แรงที่แบบต้องเอาติดธงติดท็อปอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะไปก่อนแล้วกัน โอ้โห ไปไม่ได้ครับ โดนบัง โดนเบียด โอ้ย เฟอร์รานี่ ซาก้าไปก่อนแล้วกัน จะรีวิว จะรีวิวซาลาตัน แต่หาตัวไม่เจอเลย หา รู้อยู่ว่ากดอยู่กองหน้า แต่หาตัวไม่เจอเลยนะก็จะพยายามเล่นให้มันเต็มที่นะครับ ส่วนตัวผมก็เนี่ยเวลารับก็จะไม่ค่อยเข้าบอลเท่าไหร่นะ ไม่ได้กลัวฟาวหรือกลัวอะไร แต่แบบกันพลาดนะครับ ไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวสตาร์พาร์ทที่แบบโคตรจะเร็ว นี่เป็นไง มีการล็อกหลอกมาทีนึงปุ๊บ แล้วก็ยิงปั่นเข้าเสาแรกเลย ดูการจ่ายบอล ปุ๊บ ยิง ปั่น ปิ้ว ผมหวังว่าเขาจะไม่ออกนะครับ ผมจะได้ทำคลิปจนจบเนาะ เดี๋ยวพอเขาออกมันก็จะลำบากอีก มันรีวิวได้ไม่ครบเรื่อง เรื่องความแข็งแรง เรื่องการยิง เรื่องการโหม่งเนี่ย เอ่อ ซาลาตันมันพอได้นะครับ แต่เรื่องของความ ความพลิ้วการเลี้ยงบอลเนี่ย เขาจะเป็นตัวที่เลี้ยงบอลช้าด้วยความที่ว่าตัวเขาใหญ่ แล้วก็การสกิลมันก็ช้านะครับ มันก็เลยต้องแบบ อืม ค่อยๆเล่นเนาะ แนะนำว่าให้จ่ายบอลแล้วก็ให้จ่ายบอลต่อบอลเอานะ ถ้าจะเล่นซาลาตันอ่ะ ไม่ต้องพาวิ่งไปนะครับ มันตัวมันไม่ได้วิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โห ผมแทงลึกไปนะครับ ผมแทงแรงไป เตะทิ้งไปก่อนนะครับ เนี่ย ความแข็งของพี่แกเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละ โอ้ย ฟาวนะ การโมงการแย่งมงแย่งโมงอะไรพี่แกคือ อ้าวครับ พี่แกคือได้นะครับ ผมซัดเลยลูกนี้เป็นไง ขอกินน้ำแป๊บนึงเจ็บคอด้วย จูดก็น่าเล่นนะครับ หลายๆตัวก็น่าเล่นนะครับ แผ่นนี้ ถ้าเราใช้งานมันเป็นมันก็อยู่กับเราได้นานนะ เห็นไหม สกิลมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ เนี่ย เราก็จ่ายส่งจ่ายส่งไป โอ้โห ผมจะกดยิงเลยเมื่อกี้ ผมไม่น่ากดปั่นเลย น่าจะกดแตะก็พอ จังหวะเมื่อกี้ หัวสมองมันคิดไม่ทันนะครับ เห็นไหม การล็อกบอล การ การเลี้ยงบอลของเขานี่คือแบบ อันนี้มาก มันช้ามากอะ เฮ้ย แต่มันแข็งไงประเด็นอะ มันตัวมันแข็งเนาะ ซลาตันอยู่ต่ำจัง โอ้โห โดนเบียด ไม่ฟาวอีกเหรอ โดนเบียดขนาดนี้ <laughs> ตกใจนะ คิดว่าผมจะวิ่งออกมาสุดแล้วผมก็ลากเข้าไปเหมือนเดิม โอเค คลิปแรกซลาตันก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปก็จะเป็นฮาแลนด์เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่สองกันดีกว่าเนาะ โอเคครับ ไปดูเกมที่สองดีกว่า รอบนี้ก็ใส่ฮาแลนด์มาละ ไม่รู้ว่าผมจะไหวไหมนะ ก็ ฝากเพื่อนๆกด เป็นกำลังใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะพยายามที่จะเล่นเต็มที่นะครับ จอดำอีกแล้ว รอก่อน รอก่อน อันนี้ก็คือมาเล่นให้ดู เพื่อเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆนะว่า อยากสมมติอยากเล่นสลาตันก็แลกสลาตัน อยากเล่นฮาเลนก็แลกฮาเลนนะครับ ถ้าเปิดได้ก็ถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าเปิดได้แพ็ค สามพัน สี่พัน อะไรก็เอามาเล่นได้นะครับ เอามาใช้งานได้นะ ถ้าใครอยากขายก็ขายไปเลยนะครับ เฮ้ย ลูกนี้ อยู่ดีๆเขาเปิดผมตกใจนะเนี่ย เอาจริงๆไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ไม่เป็นไร เขาแอคใส่เรา ย้ายถึงตาเราก็พอ โอ้โห ดัน ผมไม่ชอบเลยนะ เอาจริงๆ ไอ้ดันอะไรแบบเนี้ย ดันแบบ ดันแบบ ไม่ดันหลังอะ เข้าใจคำว่าดันหลังไหม เออ ดันหลังแบบดึงเสื้ออะไรเงี้ย มัน มันไม่มีสิทธิ์ที่จะฟาวเลยนะ มันฟาวน้อยครับ ไม่รู้เป็นที่ ไอ ดี ผมหรืออะไร โอ้ย เกือบไปแล้ว เอาส่งบอลยังไม่ตรงอีก นี่ไง เป็นไง เอาคืน เอาคืน แอคเยอะ อย่าแอคเยอะกับพี่นะครับ ถ้าโดนคืนมามันเจ็บ นักเตะผมขาอ่อนจังเลย หา หาเล่นซะเปล่า ล้มง่ายจังเลย ล้มแล้วมันไม่ ไม่ได้เสียจุดโทษด้วยนะครับ ก็ ไม่เป็นไร เขาสู้เราก็สู้ เอาเอา ผมไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อน โอ้โห ตัวมันใหญ่เกินนะฝั่งผมอะ พลิกตัวอะไรช้า แต่ฮาแลนด์ผมต้องมา ฮาแลนด์ผมต้องได้เฉิดฉาย เอ้า ไม่มี ไม่มีฮาแลนด์เลย เอ้ย ส่งบอลอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห เล่นแบบนี้ ต้องเปิดหมดก้อนไหนละ ยิงเสาแรก ปั่น อุ๊ย ลูกโทษ ยังไงก็ต้องลูกโทษครับ ลูกนี้เสียบอย่างนี้ จิตวิทยา เขา เขาต้องคิดแน่ว่าผมคิดนานว่าจะยิงตรงกลางใช่ไหม นี่ ยิงฝั่งซ้ายไปก่อนแล้วกัน โอ้ย มาปุ๊บเสียงดังเลยพี่ชายผมนะ ไปครับ เฮ้ย เอาดิ เสียบเหรอ หัวร้อนอ่ะ คนหัวร้อน เฮ้ย ไปซาก้า เอาฮาเลนวิ่งถอย <laughs> ผมนึกว่ามันอยู่ <coughs> ตาฝาดนะ นึกว่ามันอยู่ใกล้ๆบอล แล้วทีนี้ผมกดยิงมันสไลด์เฉยเลย <laughs> โอเคไป <laughs> ก็ค่อยๆเล่นนะครับ ไม่ต้องรีบ อื้อหือ น่าจะหักหลบมาอีกนิดนึง ไหนผมหาฮาเลนก่อน ผมหาฮาเลนยังไม่เจอ เอ้ย หาฮาเลนยังไม่เจอ อือหือ จะจ่าย <coughs> จะแทงลูกทู โอ้โห แข็งจริง ฮาเลนอ่ะ นี่ เป็นไง คมๆนะครับ ตัวมันแข็งจริง สลาตันกับฮาเลนก็เป็นตัวที่น่าเล่นนะ แต่ผมเปิดไม่ได้ไง มันก็เลยต้องมารีวิวในโหมดค้นหาเฟ้นเนาะ ตัวเก่ง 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 ขอไม่สับ ไม่สับเปลี่ยนนะพอเล่น เล่นให้มันหมดเวลานะครับ เดี๋ยวถ้ามันจะสับเปลี่ยนเดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนคืนเนาะ จะรีวิวให้มันจบๆไป อะไรจะมาโยนบอลเหมือนตอนแรกอะ ไม่ได้ เพราะตอนแรกผมเผลอไง ไปไหน <laughs> กดแต่จอนะเนี่ย เอาออกเหรอ ออกเกม แย่แล้ว เอ้ยยังยังนึกว่าออกเกม ไปก่อนแล้วกันนะ เอ้า แล้วทำไมผม โอ้โห จะรีวิวฮาเลนซะหน่อย กลายเป็น กลายเป็นแบบ ไอตัวโมง มาซะได้ อย่า อย่ามาเพื่อน มูไซล่า เปียง โอ้โห ยิงตรง ยิงตรงตัวไปหน่อยนะครับ อุยเซน โอ้โห อุยเซน กดหมดหลอด อุยเซนยังไม่กระโดดเลย เอา ชี้ โอ้โห <laughs> ถ้าไม่ฟาวนี่ก็แปลกนะ เขาเล่นแรงนะ เล่น เล่นแบบคนหัวร้อนอะ แบบ สู้ไม่ได้แล้ว ต้องจะเล่นแรงอย่างเดียวอะ แล้วก็ออกเกมไปแล้ว ผมมั่นใจ โอเค ก็ ผมอยากให้เพื่อนๆคิดนะครับ ว่าควรแลกตัวไหน มาเล่นฮาลง ฮาเล่น สลาตันอ่ะ อ่า ไอสองตัวเนี้ย ที่ผมบอกเนี่ย อ่า มันสามารถเล่นโหมดผู้จัดการได้นะ แล้วมันเก่งทั้งคู่นะครับ ปั่นเข้าไหมเนี่ย โอ้โห ปั่น โดนปลายมือจริงๆ โอ้โห ปลายมืออีกแล้ว ดี เค อาร์ ดี เค อาร์ เหนียวว่ะ เฮ้ย ยังก่อน <laughs> กดยิงไม่ทัน เฟอร์บิกัส ยิงไปเลย โอ้โห โอ้โห เสียบ โอ้โห บางบอล ก็เราจบเกมก่อน ใกล้จะจบละ โอเค ก็จบเป็นเกมที่สองไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งก็ นั่นแหละจะมารีวิวหลักๆสองตัวก็คือซาลาตันกับฮาแลนด์นะครับ มันเป็นตัวเก่งทั้งคู่เนาะ แล้วก็ลองให้เพื่อนๆลอง แต่ ยังไงตัดสินใจดูว่าวันแรกใครมาเล่นนะครับ ในมุมมองผมผมว่า อ่า ถ้าให้ดีอ่ะ สองตัวเนี้ยผมว่าแลกซาลาตันมันจะดีกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งเขาพลังงานมันเยอะ ถึงมันจะช้าก็เหอะ พลังงานมันเยอะแล้วก็ manager มันก็เก่งนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ลาเพียง